สวัสดีครับ ผมนายศิรัตน์ กุลุ่มชื่อเล่นชื่อฝ่ายลงสมัครประธานคณะสีเศษรังสิมันจากห้องม.5.2 ผมจะไม่พูดให้คุณทำแต่ผมจะทำให้คุณดูครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับกับผมนายเบียร์บนใจวินิต ชื่อเล่นชื่อหนึ่งผู้ลงสมัครประธานคณะสีแสดรังสิมันตัวแทนจากห้อง73ครับ ก็ของกินถ้ามันอร่อยถึงไม่ต้องอร่อยมันก็น่ากินนะครับ
ครับชื่อนายศาสตร์ชัยคงแก้วครับชื่อพี่บอมครับมาจากห้อง 5.10 ศรีแต่รังสิมันครับสโลแกนของพี่ก็คือ ไม่เน้นคำพูดแต่เน้นการกระทำครับขอบคุณครับ